สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยครับสำหรับวันนี้นั้นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Q&A ครับ สำหรับ Q&A ในวันนี้นะครับผม ซีไลน์ที่มีฝ้าเพดานนะรับซื้อเป็นเหล็กบางไหมครับคำตอบนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยซีไลน์นะครับผมหลายๆร้านเนี่ยก็จะมีการรับซื้อเป็นราคากระป๋องเหล็กสังกะสีนะครับผมก็จะมีบางร้านที่รับซื้อเป็นราคาซีไลน์เลยนะครับเขาจะเรียกกันว่าเหล็กอลูซิงค์นะครับผมเนาะก็ต้องแล้วแต่ร้านในพื้นที่ด้วยนะครับแต่ถามว่าราคาเท่าเหล็กบางไหมนะครับผมก็ต้องบอกกันว่ามีความใกล้เคียงกันอาจจะมีการ diff กันอยู่ประมาณสักไม่เกิน50 สตางค์นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขายตัวซีไลน์เนี่ยผมแนะนำว่าพยายามหาขายกับร้านที่รับซื้อเป็นราคาอลูซิงค์จะได้ราคาที่ดีกว่าพวกกระป๋องเหล็กสังกะสีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการลองโทรสอบถามกับร้านในพื้นที่ดูก่อนว่าร้านของคุณซื้อเป็นซีไลน์หรือซื้อเป็นกระป๋องเหล็กครับอะไรถามแค่นี้ก็พอนะครับผมเนาะแต่โดยปกติถ้าเป็นร้านเราเราจะซื้อเป็นซีไลน์ครับซึ่งราคาก็จะมีการถูกกว่าตัวเหล็กบางเนี่ยประมาณไม่เกิน50 ตังค์ถึง30 ตังค์ประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมสอบถามกับร้านในพื้นที่ครับและสำหรับในสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมฝากธุรกิจในกลุ่มของ CW Group นะครับเริ่มกันที่ CW รับซื้อขยะรีไซเคิลก่อนเลยครับเราเป็นร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับแล้วก็ฝากในกลุ่มธุรกิจของสุขภาพด้วยนะครับฝาก CW คลินิกกายภาพบำบัดครับเป็นธุรกิจคลินิกกายภาพบำบัดตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีที่อ่างศิลานะครับสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้ครับและเราก็จะมีคลินิกกายภาพบำบัดที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับชื่อว่าสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดครับเป็นธุรกิจในกลุ่มนะครับนอกจากนี้ครับขอฝากในกลุ่มธุรกิจบริษัท CW Media ครับเรารับผลิตนะครับในเรื่องของสื่อที่ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์องค์กรครับและที่สำคัญคือเราเป็นที่ปรึกษาในด้านการบริหารธุรกิจด้วยนะครับฝากติดตามทุกคอนเทนต์ด้วยนะครับเวลามี Q&A ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันครับ